Don't you notice how I get quiet when there's no one else around?
บุหรี่คืออะไร
And you and awkward silence.
บุหรี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากใบยาสูบมวนด้วยกระดาษ เมื่อจุดไฟแล้วจะเกิดควัน ผู้สูบบุหรี่จะดูดควันเข้าไปในร่างกาย โดยมีสารเคมีหลายชนิดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
Burning pain.
แล้วสารอันตรายในบุหรี่ล่ะ
Harp on about
ในควันบุหรี่มีสารเคมีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิด โดยมีสารอันตรายหลักๆ เช่น นิโคติน คาร์บอนมอนอกไซด์ แอมโมเนีย ฟอร์มาลดีไฮด์ เบนซีน เป็นต้น
me, confess your love.
โรคที่อาจเกิดจากการสูบบุหรี่ หนึ่ง โรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งปอด ช่องปาก ลำคอ และหลอดอาหาร สอง โรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น หัวใจวาย ความดันสูง สาม โรคปอดเรื้อรัง เช่น ถุงลมโป่งพอง หอบหืด เป็นต้น สี่ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคไอเรื้อรัง การหายใจติดขัด และ ห้า มีผลต่อคนรอบข้างเป็นอย่างมาก ควันบุหรี่มือสองทำให้เสี่ยงต่อโรคเช่นเดียวกับผู้สูบ การรณรงค์งดสูบบุหรี่ ประเทศไทยได้กำหนดวันงดสูบบุหรี่โลกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม โดยในวันนั้นในสิ่งที่เราควรทำ ยกตัวอย่างเช่น การห้ามสูบบุหรี่ในสาธารณะ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ร้านอาหาร สอง ติดภาพคำเตือนบนซองบุหรี่ สาม เผยแพร่ข้อมูลผลเสียจากบุหรี่ผ่านสื่อ เป็นต้น วิธีการห่างไกลจากบุหรี่ หนึ่ง ไม่ทดลองสูบแม้แต่เพียงครั้งเดียว เพราะอาจเกิดให้เกิดผลเสียต่อเราและครอบครัวและคนรอบข้าง สอง อยู่ให้ห่างจากกลุ่มที่สูบบุหรี่ สาม หากเคยสูบให้ขอคำปรึกษาจากหมอ เพื่อน ครอบครัว ครู เพื่อเลิกสูบบุหรี่ สี่ การเข้าร่วมกิจกรรมหรือชมรมที่ส่งเสริมสุขภาพ ห้า มีแรงจูงใจจากครอบครัว คนรัก หรือเป้าหมายในชีวิต สรุปแล้ว บุหรี่คือผลิตภัณฑ์จากยาสูบ มีสารพิษหลายชนิดที่ทำลายสุขภาพ ก่อให้เกิดโรคร้ายแรง การรณรงค์งดสูบบุหรี่ และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดบุหรี่ เป็นทางเลือกหนึ่งในการลดปัญหา และควรมีความตั้งใจที่จะอยู่ห่างไกลจากบุหรี่ เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว และยังส่งผลดีต่อตัวเราและคนรอบข้างต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
That when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess?